บัดนี้ เจริญพรผู้รอทาง โยมศรัทธาผู้ล้อมนั่งแม่ใหญ่เอ้ย โอ้ยน้อแม่ ในเมนี่โปรดงับปากห้ามงับดัง อย่างับดังได้แม่เด้อ ล่มลงหันหมอพี่ผู้อุ่มแจนนี่มีแต่ผู้ใหญ่ๆ โหเมฟังตายจวงดอกมาพี่เพื่อ มอง มาแล้วเด้อโยมแม่ มาแล้วเด้อโยมพ่อ มาแล้วเด้อพี่น้องนักเทศสื่อจานสำรองโอ้ยว่าสิบ่บอกสื่อเด้อ จะได้หลุยไปซ้ำสำรองพนาน้อยอีแม่เนาะก็ซ้ำเท่าว่า อ้าวน้อแม่ขลานมาก็เห็นเลยถ้า บ่มาก็เห็นซ้ำเนี่ย แม่นว่ากายสีดำกะบ่ดำคือหมอ เหลือคือต่อนกกางไง แม่เอ้ยดำแต่กายบ่ดำใจ ดำโลจักอาบน้ำบ่ดำปีกี่ทานไฟ ในเมนี่พวกโยมพ่อโยมแม่คิดอยากได้ก็หากได้ดอกสมดังใจวัง ได้เจ้าหัวล้านจานสำรองคนดัง เทศที่ปองเสียงกองนี่ พูดแล้วอีแม่เล่าหาอีแม่ ดังมองได้ผู้ดีมองใดบัดตีบ่มีดอกเห็ดใส่ว่าใส่ซื่อๆกันบ่ว่าจังสั่นกะยันบ่ได้มาน้ำเพิ่นนะแม่เนาะเหมือนตนเหมือนโตกะซ้ำนี่ล่ะ โอ้ยน้อแม่ในมือนี่ไผอยากจองกะจองได้ ไผอยากจองกะจองได้ จองไว้เฮ็ดลูกเคยเอาห่วย ห่วยห่วยห่วยเอามาไปจังสั่นบ่เป็นถือควัน เอาแก้ไหม อ้าวน้อแม่ไผอยากจองกะจองได้ จองเอาไปเทศงานใหม่นั่นมองมันถือกนะแม่เนาะ จองจังใดกะจองไปแต่ห้ามจองไว้ถ้าขา สำรองนี่บ่แม่นหัว โอ้ยรู้จักเดตลอดทั่วฟังนักเทศคนจนเนี่ยมาตามคำนิมนต์เจ้าภาพงานบ่ตัวตม หวังเชิญชมนำท่านเจ้าก่อนงานเจ้าภาพแต่ง มามือนี้เด้อแม่เด้อเทศมือนี้ แม่ใหญ่เอ้ย แม่ใหญ่จ๋า จ๋าแน่แม่ จ๋ากะเป็น โอ้ยน้อแม่เทศมือนี้20 บาทจานสำรองกะบ่เกี่ยว มาซอยบุญซอยงานเพิ่นนี่แม่เอ้ยคิดเห็นบุญเห็นคุณกับอีพ่อบุญทองแม่บุญมีนี่ล่ะมาซอยกันโยมพ่อโยมแม่กับบ่ต้องวิตกกังวลเด้อสลึงหนึ่งอาชีพต่างบ่ลบบ่กวนดอกแม่ คือเอาโลดนั่นถอเขาเศร้าใส่หลายๆซุมื้อนี่เด้อ อ้าวจังหวัดเทศมือนี้ พ่อสุรพลนางสายฝนเอ้ย20 บาทจานสำรองกะบอกเกี่ยว แม่ใหญ่เอ้ย มาหาเพิ่นว่าขั้นไปบ้านดงบักไฟบ่ต้องเว้าเรื่องเงินเรื่องทองแล้วว่า ผมเคยมานะว่าตาว่าขึ้นโอ้ยหลั่งไหลมาคือน้ำในตัวพี่น้องประสันบ่หาจากแต่น้ำพวกแม่ใหญ่ดอกน้ำเจ้าภาพก็เอาบ่หมด เจ้าภาพซุ่มใหญ่พนาเพิ่นว่าสิเป็นคือเว้าบ่บูเนาะเอาจังใดก็พิจารณาได้แม่เด้อ เพิ่นว่า ขันมาบ้านเฮา อีพ่อมาทางพี่อีพ่อมาทางพี่ อย่าให้จูงแขนมาต่อจังใดก็ได้ผู้ใดตูดลั่งก็ไปตรงพุ่นแล้วมันอังกันตัวนั้นนะ เพิ่นว่าจะเอายามหน่อยมาเด้อพะนะมันสิใส่เมียบ่เหมิดพะนะ ก็เลยบ่เอายามมาเลยแม่เอากระเป๋ามาเลยสะลองเบิ่งเสร็จแล้วให้มันเต็มเด้อ เอาพอได้ลูกก้อนก็ได้ก้อนพอได้ลูกที่หลังก็ได้ที่หลังละบุญก็ได้ อ้าวจังมาเทศมือเนียง โชคชนะ เอียงโอมาเอ้ย ใช่แล้วคือบาจาเนี่ย50 บาทก็ไม่เกี่ยว นะจ๊ะ อันนะฮะ น้อแม่น้องขอ อย่างเดียวว่าจะมีน้อแบ่ง โอ้ยขาดจะน้อลิ้นเนี่ยสำรังคอย เน่ง เมื่อย บ่เป็นแล้วก็ว่าศาสตร์ทา อยู่ ย โอ้ย นาโอ้ย นา นา มุง สาธุ โอ้ยเมื่อย แนวบ่ได้สันเข่าเนาะแม่เนาะ เอาจะได้ก็อดสมสาสู่ ดูดันฟันพาไปละเขาบ่สันกะแล้วยาว่าจะได้ใบละร้อยใบละร้อยโตข่อยเมื่อยบ่เป็น นี่แหละบ่ฟังเทศเป็นนี่แม่เอ้ยมาเบิ่งแหน่ ไอ้มีสองสามคน แต่ว่าคิดยากแนวหนึ่งอีแม่เอ้ยอันนี้มันบ่ทันสุกเนาะแม่เนาะกำลังเขียวๆข่อยสิไปซื้อแก๊สใส่มา ให้มีใบแดงๆนำฉันดอกว่า เริ่มถามม่วนบ่แม่จ๋า เอ้ยขอบคุณขอบคุณเด้อแม่ครัวจ๋าม่วนบ่จ้า บ่ม่วนจะได้ก่อนหากินข่อยเนาะ <laughs> เอาขั้นมามวนกับฟังต่อบัดนี้เขาเรื่องเขาเล่าผู้ได้โลกก่อนก็ได้บุญก่อนได้แม่เด้อผู้ได้โลกที่หลังก็ได้บุญที่หลัง เฝ้ามาหมดบ่เป็นดอกบุญหมดมือเป็นเว้นละข้าจะนั่งอยู่หันบุญเสด้บอนจังใดอันไผบ่โลกบ่โยอีหลีนั่นเมียบ้านก่อนเนี่ยก็สาธุเด้อเกี่ยวกินตีนเนี่ยเด้อสาธุ บัดนี้ กล่าวถึงราชาไทยฟังปลาเสของนางปางน้อแม่น้อกิริยาก็รอบรัว แต่แปลงเล่ด้วยเหลี่ยมลาย แม่ใหญ่เอ้ยเมื่อได้รู้เหตุลายในเรื่องของความจริง องค์ราชาก็ดีใจ แต่พระไทยบ่จง เชื่อ เพราะว่านางคนนี้มีมุสาวาทีกันแฝงเล่แอบไปอยู่ รูปร่างนางกนาดู กิริยาบริยาปล่อยแต่ยวนยั่วแห่งเหลือไทย โอ้ แม่ใหญ่เอ้ยในเทื่อนี้ควรยกน้องตั้งไว้ในตำแหน่งมเหสี ย่านเดนอโอ้ ย่านป้องย่านมีราคีต่อไปสิไว้บุญเมียงสิเธอทูนนางไว้ ทดลองใจนางนาดน้อแม่น้อมันสิปาดจังบักกอเหลือสิบานจังน้ำอ้อยจังคอยต่อยดอกเติมหวาน เนื้อใจคนว่านั้นเธอเป็นเรื่องของไผมัน ถ้าเธอโกหกฉันกล้าซอยยังบ่มี ได้ เนื้อหัวใจคนละก้อนอาพรคนละผืนเลือกหน้าเตือนคน ละเอา แม่ใหญ่เอ้ยสิว่านั่งเป็นดาวหรือว่าเป็นดอกฟ้าอาจเป็นหญ้าซองบ่เห็น เพราะว่าความลับเล่นเป็นเรื่องของภายในนะแม่นอ เพราะว่าความลับเล่นมันเป็นเรื่องของภายในแต่ว่านานๆไปอาจเปิดเผยบ่จากรัวเปิ้นยังว่าสิดูคนต้องรู้นะ การเวลาเป็นเครื่องดอกพิสูจน์พนายแม่ใหญ่จังสิหูทวนทั่ว อยากหูว่านางดีอยากหูว่านาง สวงต้องคบกันแต่เนิ่นเนิ่นโอ้ยนานมือจังแม่นของ เนี่ยหูว่าต้นไม้ต้นหมักใหญ่อยู่ริมทางอันทางในคนกลางแม่นบ่มีผู้ใดหูนี่ขอบคุณเด้อโอ้ยจะแม่นผู้งาม จากหน่อยมาอีกเด้อเอ้ยเด้อ อ้าวน้อแม่ต้องตัดดกกการ ดอกทางในทวนเทียง แม่ใหญ่ โอ้ยอยากว่าไผดี ต้องคบกันแต่เนิ่นเนิ่นโอ้ยนานมือจังแม่นของ แม่นบ่น้อพี่น้องสำรองว่าจากขานเกิดสงสารยังเหลือหลายเทพนางบ่าหลงบาน ลานางเอ๋ยบ่ต้องกลัวเจียงยาน ว่าพระองค์สิทรงปล่อยกิจแต่ละนิดปล่อยยากแต่ละหน่อยสิพ่อยเลี้ยงดอกพำเพียร ลานางเอ๋ยตอดแต่นี้บ่อยน้องยากเงินสัพพสิ่งดอกนานางก็ยกนางเป็นขวัญตาเป็นโกเกียงยังอาย บุญเอาหลายจากไหนมารกเจอพอง เห็นกันนอ แต่ข้าว นุ่มนิ่ง ลานางเอ๋ยเจ้ากะเสือแสงส้มเสือพะวงดอกดังเขาเสี่ยวเจ้า เกินเหตุนี้ ต่อแต่นี้ก็ยกน้องนาดเนื่องเป็นดงเอกมเหสี เป็นมหาราชินี มีศักดิ์ศรีฐานันดรเทียบพระบันดอกลังแก้ว แนวใดเดนาง โอ้ย หวนคำหนึ่งให้ทวนทีเดือละลา ให้เนาปางน้ำพระพี พี่บ่ให้เจ้าห่วงอดีตหลังที่พันแล้วให้ลอยน้ำดอกลองนี้ ลานางเอ๋ยต่อจากนี้การเอาปางน้ำพระพีทำหน้าที่ควรสมเนื้อลันลา เรือว่าผมเหลือแขนทรงพระนางมหา สายขอเผยคำมันสัจจะจริงน้อ ต่อน้อง ลานางเอ๋ยเมืองสวรรค์จงให้ฉันกราบคน ลงมาเป็นโคสร้างบ่ห้ามอ้างดอกปล่อยไหล เว้นเสียแต่นาไทยทำผิดเหตุประเพณี ทำบ่ดีภายหลังจังสิได้ดอกลาห่าง ขอเสาวางดอกบทขันหลัง เฮาสิได้เป็นผัวเมียกันแต่วันนี้กันสืบต่อ ละนางเอ้ยคือดังคำดอกพี่เบาให้จำเขา หนึ่ง สายมา โอ้ย